สวัสดีค่ะ มายาชาแนลนะคะ มาถึงเมืองไทยแล้วค่ะ แล้วก็กลับมาหาพ่อหาแม่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เมืองความแห้งแล้ง หน้าร้อน สาเป็นสีเขียวหมดแล้วค่ะ เอ้ย นี่ หน้าแล้งก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สิ อันนี้คือเพิ่นสิไถนา นาหุดไว้รึจั่งใดหนูก็บ่จักเนาะ ถึงเวลานั้นก็เขาเจ้าก็สิมาหว่าน หว่านข้าว ดำนาแล้วแต่เนาะค่ะ ผู้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็สิดำเอา แต่ว่าคันอยู่คนอยู่บ้านหนูพ่อกับแม่เพิ่นสิ เพิ่นสิ อั่น หว่านเอาเนาะค่ะ ปีนี้ นี่ค่ะ ก็สิแห้งแล้งแบบนี้ล่ะค่ะ แห้ง อันนี้คือพ่อเพิ่นปลูกมันเนาะค่ะ มันสำปะหลัง ปลูกได้ส่ำนี้ นี่ จากนี้ลงไปนี่ บ่หลายค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วน้ำท่วม ปีที่แล้วน้ำท่วมแล้วก็มัน มันเน่าเนาะค่ะ อืม บรรยากาศบ้านบ้าน ร้อนแรงค่ะ ร้อนแบบว่า พู้นทางพู้นเพิ่นก็สิมี ทางพู้นเพิ่นก็สิมี เห็นบ่ค่ะไกลไกลพู้น เพิ่นก็สิมีมันสำปะหลังคือกัน อันนี้คือสิเป็น สิเป็น อั่น นา นาพ่อ นาพ่อก็สิยาวลงไปฮอดพู้นนะคะ นี่ล่ะค่ะ กลับมาบ้าน กลับมาช่วงหน้าแล้งก็สิแล้งแบบนี้ล่ะค่ะ บักม่วงก็บ่เป็นหน่วย <laughs> ว่าสิได้เอาบักม่วงไปกินอยู่บ้านบ่ได้เอาไปซ้ำ นี่ค่ะ น้ำเขียวอำฮ้อย ปกติคันฝนตกนะคะ น้ำสิขึ้นมาท่วม ท่วมต้นไม้เลยนะคะ ขึ้นท่วมสูง อันนี้พ่อเพิ่นรื้อพวกเศษหญ้าเศษหยังขึ้นหมดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวพอหน้าฝนมาก็สิเต็มไปหมดแล้วค่ะหม้องนี้ เทิงไอ้ผักบุ้งเทิงอิหยังเนาะค่ะ เต็ม อืม อืม บ่มีฝนเลยค่ะ แห้งแล้ง ปีนี้สิได้กินข้าวกันบ่ ปกติมาก็น่าสิมีบักม่วง ได้กินบักม่วง บักม่วงต้นนี้น่าสิได้กิน ปีนี้บ่ได้กินเลยเนาะค่ะ อืม อืม บรรยากาศยามแลงเนาะค่ะ เงียบเงียบสงบอยู่ทุ่งนา บ้านหนูสิอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ หลังเดียว อื บ่มีไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปา อาศัยนี่ค่ะ อาศัย อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ บ่อน้ำ บ่อน้ำแล้วก็ขุดเอา แล้วก็ใช้น้ำนี่ล่ะค่ะ อาบ ที่พ่อกับแม่เพิ่นเอาฝาปิดไว้ อาบ อืม ชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะ ชีวิตชนบท ยามมื้อแลงก็สิได้ยินเสียงนกเสียงจิ้งหรีดอิหยังร้องไปนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดช่วงหน้าแล้ง ค่ะสำหรับคลิปนี้มายาขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ช่องมายาชาแนลนะเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ